ทางอิสราเอลอย่างที่ผมเรียนว่าเขาต้องการที่จะ ปรับหรือเปลี่ยนดุลอำนาจในตะวันออกกลางให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม
อืม
นั่นก็คืออิหร่านนะที่ ไม่มีแสนยานุภาพทางการทหารมากนัก
ครับ
แล้วก็ ขัดแย้งทะเลาะกับซาอุ ถูกไหมฮะ ในขณะที่ อิสราเอลเนี่ยนะครับก็จะมีความมั่นคงและได้รับการ ปกป้องดูแลจากสหรัฐอเมริกา
อืม
อันนี้คือ status quo สมัยก่อนนะที่เขาต้องการให้ดึงให้มันกลับไปเป็นแบบนั้นแต่ตอนหลังมันไม่เป็นแบบนั้นไง
ครับ
นะใช่ไหมฮะ
อืม
อย่างที่ผมเรียนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็คือเปลี่ยนดุลอำนาจในตะวันออกกลางนะแล้ววิธีการมันมีอยู่2วิธี
อืม ครับ
นะฮะหนึ่งคือ การ ทำให้อิหร่านเนี่ย นะครับ เข้ามาสู่สงครามและการเผชิญหน้ากับอิสราเอลโดยตรง
อืม
ใช่ไหมฮะเราจึงเห็นว่าอิสราเอลเนี่ย โจมตีสถานกงสุลนะครับ ของอิหร่านในกรุงดามัสกัส สังหารผู้นำฮามาสในเตหะราน สังหารผู้นำฮิสบุลลอฮ์อะไรต่างๆคือทำหลายวิธีเพื่อที่จะ ล่ออิหร่านให้ออกมาเผชิญหน้า ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งอิสราเอลเนี่ย มีความมั่นใจว่า ถ้าอิหร่านโจมตีอิสราเอลหนักนะครับสหรัฐอเมริกาจะ กระโดดเข้ามาช่วย
อืม
อเมริกาก็จะหาเหตุนะครับเข้าเงื่อนไขในการที่จะเข้ามา จัดการกับอิหร่านโดยตรง
อืมครับคือพูดง่ายๆก็คือยอมเสี่ยง
นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ฮะแต่อิหร่านเนี่ยก็รู้ทัน
ครับ อืม
ก็พยายามเลี่ยงที่จะไม่เข้ามาเผชิญหน้าโดยตรง
ครับอืม
ใช่ไหมครับ การโจมตีครั้งแรก ที่เกิดขึ้นเมษาคราวที่แล้วเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นการโจมตีเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับ อิสราเอลมากแต่ให้โจมตีเพื่อให้รู้ว่าโจมตีไปถึงนะแล้วกล้าโจมตีถูกไหมฮะ
ครับ
พอมาวันนี้เนี่ยโจมตีไปอีกรอบหนึ่งก็บอกเลยว่าหยุดแค่นี้เขาจะหยุดแค่นี้จะไม่โจมตีต่อแต่ให้รู้ว่า โจมตีเข้าไปเนี่ย มากกว่า 70-80% เข้าเป้าหมายทางการทหาร นะเพื่อไม่ต้องการให้อิสราเอลเนี่ย ตอบโต้กลับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลุกลามไปใหญ่
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น อิหร่านก็รู้ทันตรงนี้นะครับจะถามว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย สหรัฐอเมริกาถ้าสมมุติว่า จะเกิดนะฮะปัญหาการเผชิญหน้ากันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยอเมริกาเขาค่อนข้างที่จะวางเงื่อนไขไว้ชัดเจนว่า เขาจะเข้ามาช่วยสกัดขีปนาวุธที่มาจากอิหร่าน
อืม
แต่อิสราเอลต้องไม่โต้กลับไปตอนแรกใช่ไหมฮะ เขาจะเข้ามาช่วยสกัดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดยืนของอเมริกาที่ตัวเองก็ไม่ต้องการที่จะถูกดึงเข้ามาสู่ สงครามเช่นเดียวกัน
อืม
นะฮะ แต่อิสราเอลเนี่ยผมเข้าใจว่าต้องการให้อิหร่านเข้ามาแล้วก็มั่นใจว่าสหรัฐอเมริกาจะเข้ามาช่วย
อืม
ทีนี้ วิธีนี้เนี่ยนะฮะก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จใช่ไหมในการที่จะดึงอิหร่านเข้ามาสู่สงครามโดยตรง
ครับ
ดังนั้น แนวการปรับดุลอำนาจในอีกวิธีหนึ่งก็คือ ในเมื่ออิหร่านไม่ออกมา อิสราเอลก็ไปใช้วิธีการ ถล่มโจมตีกลุ่มฮามาส สังหารผู้นำกลุ่มฮิสบุลลอฮ์
ครับอืม
โจมตีเลบานอนโจมตีกลุ่มฮูซี่อะไรด้วยต่างๆนานาก็คือถ้าอิหร่านไม่มานะครับไม่ออกมาเนี่ยกลุ่มที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านก็จะถูกทำให้อ่อนกำลังลงไปทีละกลุ่ม2กลุ่มและนั่นเท่ากับการลดกำลังตัดแขนตัดขาของอิหร่านไปในตัว ใช่ไหมครับซึ่งก็จะเป็นวิธีการ ปรับนะครับในเรื่องของดุลอำนาจในอีกแบบหนึ่ง แล้วอีกอย่างถ้าอิหร่านไม่ออกมาเนี่ย พันธมิตรก็จะ ไม่พอใจ ว่าเอ๊ะทำไม สหรัฐอเมริกาออกมาช่วยอิสราเอลเต็มที่เลยเนี่ยนะจะส่งอาวุธให้มาช่วยสกัดกั้นขีปนาวุธให้ แล้วทำไมอิหร่านยังไม่ออกมาสักทีใช่ไหมฮะงั้น อิหร่านก็จึงจำเป็นที่จะต้อง
อืม
ตอบโต้นะครับอย่างที่เราเห็น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมอิสราเอลถึงกล้าที่จะเปิดศึกรอบด้านนะผมคิดว่าเหตุปัจจัยหนึ่งก็คือ
อืม
ความมั่นใจ ว่าอเมริกาจะเข้าร่วม
อืม
กับ2มั่นใจว่าอิหร่าน ไม่ต้องการ
อืม
ที่จะ เปิดสงครามกับอิสราเอลโดยตรง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอิสราเอลก็เลยกล้าที่จะเปิด ศึกรอบด้านจริงๆแล้วไอ้สัญญาณนะฮะของการ สู้รบกันครั้งใหญ่สงครามในตะวันออกกลางเนี่ย มันมีมานานแล้วสักพักแล้วผมเข้าใจว่าไม่น้อยกว่าไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีแล้วอยู่ที่ว่ามันจะเกิดขึ้น เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ครับ
มันจะเกิดขึ้น เมื่อไหร่แล้วอะไรจะเป็น ตัวจุดชนวนให้มันเกิด สงครามใหญ่ขึ้นมา ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องของ โครงสร้างอำนาจหมายความว่า ถ้าวันนี้เนี่ย
อืม
ใครถอยหรือใครแพ้นะหรือว่ามีตัวละครตัวแสดงไหนที่ ถูกทำลายล้มไปเนี่ย นะครับจะหมายถึง ดุลอำนาจของอีกฝ่ายหนึ่งที่จะลดลงเขาถึงไม่ยอมกันเราจึงเห็นอย่างที่ผมเรียนว่าตั้งแต่วันแรกๆเลยกลุ่มฮิสบุลลอฮ์กระโดดเข้ามา กลุ่มฮูซี่ซึ่งเป็นพันธมิตรของอิหร่านกระโดดเข้ามา สหรัฐอเมริกาก็ไม่ลังเลที่จะ ส่งทหารเข้ามาเพราะทุกฝ่ายรู้ว่าครั้งนี้ไม่ธรรมดา นะครั้งนี้เนี่ย เรียกว่าสู้กันแบบถึงไหนถึงกันแหลกกันไปข้างหนึ่งซึ่งผมก็พูดประโยคนี้ ในวันแรกๆที่มันเกิดเหตุการณ์เมื่อ7 ตุลา
ครับ
นะฮะ
อืม ครับ
คราวนี้ ต่ออีกนิดเดียวนะฮะ
ครับครับ
อีกเหตุปัจจัยหนึ่งก็คือผมมีความคิดว่าถึงแม้ว่า อิหร่านเนี่ย จะไม่ได้ให้การสนับสนุน กลุ่มฮามาสนะครับหรือ กลุ่มอื่นๆในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะครับ แต่ อิสราเอลก็ยังคงที่จะต้อง มีปัญหาหรือว่าจัดการกับอิหร่านอยู่ดี นะเพราะนโยบายต่างประเทศของอิสราเอลมันถูกวางไว้แบบนั้น
อืม
นะฮะมันถูกวางไว้แบบนั้น นั่นก็คือการที่อิสราเอลมีนโยบายหรือว่ามีหลักการหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันว่าเบกิน Doctrine นะฮะเบกินเนี่ยนะครับมาจากชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรีอิสราเอลท่านหนึ่ง นะชื่อว่าเมนาเฮมเบกิน นะครับ คือ นโยบายของเขาหลักการตัวนี้เนี่ย นะพูดง่ายๆว่าเป็นหลัก preemptive strike หรือการชิงโจมตีก่อน
อืมครับ
ชิงโจมตีใคร ชิงโจมตี ประเทศนะฮะรอบๆนะฮะในตะวันออกกลาง ประเทศไหนก็ตามที่อิสราเอลมองว่าเป็นศัตรูและกำลังมี อาวุธร้ายแรงในครอบครอง อันนี้เป็นนโยบายที่มีมานานแล้ว
อืม ครับ
นะครับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีคนแรกๆนะครับนายกรัฐมนตรีเบนกูเรียน ประมาณต้นทศวรรษ 60 เนี่ย นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเอาหลักการนี้มาใช้กับการ จัดการหรือว่าการ โจมตีนะครับนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ที่แอบไป จะไปพัฒนาจรวดนะฮะให้กับอียิปต์
อืม
เขาก็จัดการนะครับเพราะถือว่าเฮ้ยถ้าอียิปต์มี ขีปนาวุธมีจรวดเนี่ยนะฮะมันจะเป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลเพราะฉะนั้นต้องชิงโจมตีชิงจัดการตรงนี้ก่อน นะครับ พอมาในยุค 70 เนี่ยนะฮะพอมาในยุค 70 80 เนี่ยไอ้หลักการนี้ก็ถูกเอามาใช้อีกนะโดยการ โจมตีเข้าไปที่ อะไรนะฮะเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่อิรักพยายามจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็โจมตีเข้าไป ในอิรักปี 1981 ในสมัยของซัดดัมฮุเซน
ครับ
ใช่ไหมครับ ต่อจากนั้นมาเนี่ยก็ยังมีการใช้ไอ้หลักการตัวเนี้ย นะฮะในกรณีของซีเรียก็เคยถูกโจมตีเข้าไปตั้งแต่ปี 2007 พอมาปี 2009 นะครับเนทันยาฮูใช้หลักการแบบเนี้ย แบบเดียวกันเนี่ย ในการที่จะเล่นงานโครงการนิวเคลียร์ของ อิหร่าน
อืมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นด้วยหลักการตรงนี้เนี่ยพูดง่ายๆคือว่าอิสราเอลจะไม่ยอมให้กลุ่มประเทศอาหรับ
อืม
ไหนรอบๆนั้นเนี่ย มี ศักยภาพทางการทหารที่จะโจมตีอิสราเอลได้ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูก็ตามนะครับถ้าคุณเบนและท่านผู้ชมจำได้เนี่ยนะฮะ หลังจากที่ ล่าสุดอิหร่านไปถล่มนะฮะอิสราเอลด้วยขีปนาวุธเกือบ 200 ลูกเนี่ย
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีนัฟตาลีเบนเนตบอกว่าเฮ้ย นี่มันเป็นโอกาสในรอบ50 ปีเลยนะที่ อิสราเอลจะจัดการกับอิหร่านจะเปลี่ยนแปลง
อืม
ตะวันออกกลาง ใช่ไหมครับทำไมถึงต้อง50
ครับ
ปี
อืม
50 ปีถ้าย้อนกลับไปเนี่ย มันก็จะไปตรงกับ ประมาณปี 1973 ซึ่งเป็นสงครามครั้งสุดท้ายระหว่าง
ครับ
อิสราเอลกับอาหรับ
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาถึงบอกว่านี่คือโอกาสในรอบ50 ปีที่อิสราเอลจะทำสงคราม กับอาหรับนะกับอิหร่านแล้วเปลี่ยนภูมิภาคตะวันออกกลาง แล้วผมคิดว่าเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญก็คือการ ทำลายศักยภาพหรือการมุ่งโจมตีไปที่ โครงการพัฒนานิวเคลียร์ของ อิหร่าน นะซึ่งก็สอดคล้องกับไอ้หลักการเบคินที่ผมบอก
ครับ
นะที่เขาไม่ยอมปล่อยให้ใครก็ตามจะมีอำนาจมีศักยภาพเรื่องการพัฒนาอาวุธโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธนิวเคลียร์ นะฮะ
ครับอย่างนี้